อันนี้ก็ Steam Deck นะครับ หลังจากผมใช้งานมาประมาณ ครึ่งปี เอ้ยไม่ใช่ดิ ครึ่งเดือน พูดผิดนะ ครึ่งเดือนก็เดี๋ยวผมจะพาดู อันนี้ก็คือผมลงเกมไปแล้วก็มี Play 3 Play 2 Game Boy แล้วก็ มัดRetroArch Vita ก็เล่นได้ Switch ก็เล่นได้ เกม Play 1 ผมก็เล่นจบไปหลายเกมละ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดู 3ds นะ ตัวปัญหาที่ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ได้ไหม อันนี้ปึ๊บ คือจริงๆแล้วมันเปลี่ยนจอให้จอเป็นแบบไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะ อยู่ที่เราสะดวก เดี๋ยวผมวันนี้ผมตั้งค่านี้ไว้ นี่เกมนี้ แบบนี้ก็ได้ คือ มันเปลี่ยนจอที่เป็นแบบเป็นจอเดียวจอใหญ่ก็ได้นะครับ มันอยู่ที่เราสะดวกเนาะ แต่ผมชอบแบบนี้ ผมก็เลยทำแบบนี้เลย แต่มาลอง 3ds สักหน่อย 3ds ก็รู้สึกว่าจะได้ประมาณ 3 ประมาณ 60 fps นะฮะ ลื่นๆเลยนะครับ ตัวไอมูตัวนี้ ที่บอกว่าทำไมถึงไม่ไปLenovo หรืออะไรต่างๆ เดี๋ยวตั้งจอแป๊บนึง เครื่องประมาณนี้ เดี๋ยวผมได้ให้ดู จะประมาณนี้ ผมชอบ Steam Deck ตรงที่มันมีทัชตรงเนี้ยนะ มันจะทำให้มันเป็นเมาส์เนาะ แต่เครื่องก็จะประมาณนี้ เครื่องถามว่าใหญ่ไหม มันก็ใหญ่แหละครับ
นั่งลงกินข้าวต่อ ลงมา ลง
ตัวนี้ผมแปลง2ระบบเนาะ อย่างที่ลงคลิปไว้ตอนเบื้องต้นนะ ก็เห็นทุกจอนะ ก็ใช้ได้ทุกจอ ช็อตอีก แล้วผมจะลองอีมูหลายๆตัวนะครับ เพราะว่า เห็นถามกันมาว่ามันเสถียรไหมนะ เดี๋ยวผมพาดูหลายๆตัวเลย ก็อันนี้ก็ DS นะ 3DS นะแล้วผมก็จะไปดู อันเนี้ยคือปัญหาของมันก็คือจอ อะไรนะ ปัญหาของมันตัวนี้นะที่ใช้อยู่ก็คือจะเป็น ตัว อะไรนะ J-Star นั่นนะ RetroArch มาแล้ว Vita มาแล้ว อันนี้ก็คือเกมที่อยู่นอกเหนือจากนั้นนะเกมที่ลงไว้ในไอ้นั่นก็มีเนี่ยอย่าง PSP นี่ Vita ก็เล่น Vita ได้ด้วยนะเครื่องนี้ Vita PSP ก็เล่นได้นะ เล่นได้ลื่นด้วยดิคือประเด็นนะ นี่ Play 3 Play 3ผมเพิ่งเล่น Ascension จบไปนะ อันนี้ Play 1 Play 1อันนี้ผมก็เพิ่งเล่นจบไปเดี๋ยวผมไปดูพาไปดู ปึ๊บ ไปดูเกมอะไรดีดู นี่ DS เขาบอกว่าเครื่อง DS ก็จะเป็นจอแบบ ปึ๊บ ROM เนี่ย ROM ก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะ new ปึ๊บ ก็เล่นได้เลยนะ สัก150ดู อันนี้พาดูแค่เกมไอ้ที่เป็นของที่ปัญหานะก็คือ DS พวกตระกูล DS นะ โอ้ยตั้งค่ากันตั้งค่าได้นะ ก็เล่นได้ปกตินะลื่นนะ แล้วพาดูปุ๊บลืมไปมัน ผมเลิกสะสมไปแล้วนะก็เลยเหลือแค่เครื่องเดียวนะแล้วก็วันนี้ก็จะมาลองให้ดูว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ สำหรับบู ลืมไปตรงนี้มันใช้ไม่ได้ มันต้องใช้เป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้เพราะว่าลืมไป DS มันไม่มีอนาล็อกนะ โอเคลืมไปมันไม่มีอนาล็อก ว่าลืมไปเลยปึ๊บ อืม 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 อืมนี่ก็ DS นะ DS ก็เล่นได้นะ 3DS DS ก็เล่นได้ก็เล่นได้ปกตินะ นี่ แล้วก็จะไปดูอะไรเลย Play 3 Play 2 Play 2 Play 1ก็เล่นได้ ปึ๊บ แต่จอยมันไม่สั่นไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่นั่นเองปัญหานะ เซก้า ดรีมแคส อันนี้คือเครื่องของ Dreamcast นะไม่ได้เป็นของ PC นะอันนี้ผมยังอยู่ในโหมดของ Steam Deck อยู่นะ
They're meeting G over there.
อันนี้เครื่อง Dreamcast นะ นี่คือต้นฉบับของเขาภาพก็สวย
How could anyone do this? G!
ภาพสวยกว่าต้นฉบับนะเกมนี้
I don't want to die! My God.
Don't come! Don't come! Go away!
ก็จะประมาณ โอเคก็จะประมาณนี้ โอเค